สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ด้วยความเคารพรักในครูบาอาจารย์ผู้สนับสนุนเรื่องสมุนไพรของผมและเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ผมเอาสาระน่ารู้มาฝากพี่น้องอีกคือเก่าครับผม เพราะว่าผมเป็นคนเฮ็ดนำสมุนไพรเนาะครับ ผมก็สิได้มาถ่ายแต่ละอันแต่ละอย่าง ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ว่ามันการทำงานของสมุนไพรแต่ละอย่างนี่ พืชแต่ละอย่างนี่ สมควรสิปลูกไว้บ่ หรือว่าสิสมควรที่เฮาสิถางถิ่มนะครับ ตามป่าตามดงนะครับ เอานะครับ ไปเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับ ขอฝากช่องหน่อยเด้อครับเด้อ ขอฝากช่องด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ นี่นะครับ ในการใช้ต้นสาบเสือนี่นะครับ ภาษาอีสานบ้านผมนี่ แต่ละหมู่บ้านนี่เอิ้นบ่คือกันครับ เอิ้นใบหญ้าขิวบ้านผม เพราะว่าใบมันสิมีกลิ่นขิวๆ นะครับ นี่นะครับ หนึ่งนะครับ ใช้ใบกำจัดปลวก กำจัดแมลงได้นะครับ ไล่ยุงได้นะครับ ขยี้ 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 ยองคือน้ำยานางเนี่ยครับ แช่น้ำแล้วก็ไปใส่แนวฉีดนะครับ พ่นไปตามคอกงัว คอกควาย คอกหมูนะครับ คอกไก่จะซอยได้นะครับ ช่วยได้นะครับ ไล่แมลงนะครับ ฉีดไปเลย เอาไปขยี้ ขยี้ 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 หรือปั่นอะไรก็ได้นะครับ ผสมกับน้ำไล่ยุงได้นะครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ เอาแต่น้ำนะครับ ถ้าจะใช้ในทางสมุนไพรก็ หนึ่งนะครับ ช่วยแก้อาการอักเสบนะครับ แก้อาการอักเสบในกระเพาะอาหารในลำไส้เราภายในทุกที่แหละครับ นี่ต้องใช้รากนะครับ นี่ครับ เอาจอบหรือเสียมขุดลงไปเอารากของเขานะครับ เอาไปล้างทำความสะอาดดีๆ นะครับ คันบ้านภาษาอีสานบ้านผมก็ขุดเอา เลือกเอาหม่องที่เพิ่นบ่ฆ่าหญ้าฆ่ายู บ่มีสารพิษนะครับ บ่มีปุ๋ยมีหยังนะครับ บ่มีเคมีไปเจือปนนะครับ ใส่ฮากของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิเว้าอธิบายให้ฟังนะครับ สองนะครับ ใช้พอกแผลสดได้นะครับ มันสิมีสารตัวหนึ่งนะครับ ที่ไปซอยรักษาแผลนะครับ พอกแผลสดได้นะครับ บรรเทาอาการแผลสดได้นะครับ สิเฮ็ดให้แห้งดีขึ้นนะครับ ช่วยสมานแผลนะครับ ช่วยสมานแผลทั้งภายในและภายนอกนะครับ ช่วยห้ามเลือดนะครับ ใครที่โดนมีดโดนอะไรบาดมือตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ ไปเกี่ยวข้าวขุดไม้ไงขอนก็ มันบาดมือเราอะไรบาดมือเราก็เคี้ยวหรือขยี้นะครับ แปะเข้าไปที่ปากแผลเลย เอาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เลือดจะหยุดทันทีนะครับ แต่จะแสบหน่อยนะครับ ดอกนะครับ ดอกของเขานะครับ ดีมากเลยนะครับ ดอกของเขา แต่ฤดูนี้ไม่มีดอกนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนมีเก็บเอาเลยนะครับ เก็บตากแห้งไว้ทำชงเป็นชากินนะครับ ชงบ่หลายครับ ยุบเอานะครับ ใส่น้ำร้อนชงชาเด้อดอกเด้อ ดอกผมสิบอกพี่น้อง หนึ่ง ซอยบำรุงหัวใจครับ ดอกนั่น สองครับ ชูกำลังครับ สาม แก้อ่อนเพลีย นาน มีประโยชน์ได้ครับเว้ย ดอกหญ้าขิวก็ได้ บ่แม่นธรรมดาเด้ นี่แหละครับข้อมูลนะครับ ข้อมูลจากครูบาอาจารย์นะครับ เอาไปต่อยอดเอาก็ได้นะครับพี่น้อง แต่มีหลายตำรับตำรานะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ สมุนไพรแต่ละชนิดมีทั้งพิษ มีทั้งไม่พิษนะครับ มีทั้งฤทธิ์เย็นและฤทธิ์ร้อนนะครับ แต่คนที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มียายคนหนึ่งนะครับ แกเป็นโรคกระเพาะนะครับ เป็นแผลในกระเพาะ แกกินอะไรอะไรก็ไม่ได้นะครับ แสบท้อง ปวดท้อง ไปหาหมอก็ไม่หายนะครับ ไม่รู้ว่าแกไปหาหมอก็น่าจะดีขึ้นแหละครับ แต่ว่าแกเป็นคนกินเผ็ดหรือเปล่าหรือไม่รู้นะครับ ผมก็เคยถามแกอยู่ เพิ่นเซาย้อนยอดหญ้าขิวนี่แหละครับ เว้าหม่องแล้วโลดครับ นี่ล่ะ เซาว่าย้อนยอดหญ้าขิวนี่แหม ลาวตัดสินใจยำกินมื้อละสามใบสี่ใบ อื่นกินนะครับ น้ำรองลง ไปหาหมออีก วันนี้หมอไปตรวจว่าเป็นหยังแผลในกระเพาะคือดีขึ้น เพิ่นเลยบอกว่า อันข่อยกินอันป้าคือหยังดอก ป้ากินอันยอดใบสาบเสือว่าซั่น เพิ่นว่า พี่น้อง ผมก็ โอ้ ผมก็งึดอยู่ พี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับพี่น้อง ใบสาบเสือก็บ่ธรรมดาเด้อครับ สรรพคุณนี่ กินเข้าไปรักษาแผลในกระเพาะก็ได้ มันยังขิวแท้เลยครับพี่น้อง เฟื่อนขนาด ใบมันผมกินหลายเทื่ออยู่ครับ เด้อ โรคกระเพาะกะฮากมันเด้อครับเด้อ ขุดเอารากครับ ขุดเอารากเขาเลย หนึ่งกำมือคนที่จะกินนะครับ วิธีกินนะครับ ต้มนะครับ หนึ่งกำมือใส่น้ำสักเต็มเต้ากา หรือพอท่วมยาแล้วต้ม ไม่ต้องเคี่ยวนะครับ ต้ม 10 ถึง 15 นาที หรือหม้อเดือดแล้วยกลง เอาไว้ให้เย็นแล้วก็ตักดื่มนะครับ เช้าแก้วเย็นแก้ว ก่อนอาหารได้ หลังอาหารได้นะครับ ถ้าใครจะกินก็ติดต่อกัน 5 วันก็หยุดไป 2 วันนะครับ แต่ถ้ากิน 7 วันก็หยุดไป 3 วันนะครับ ติดต่อกันจนอาการดีขึ้น 4 ถึง 5 เดือนเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเป็นเราก็เป็นมากนะครับ นี่ถ้าไม่ขี้เกียจต้มใช้ได้เลยนะครับ เอานะครับ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจอย่างไรก็คอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับ คอมเมนต์ โอ้ เว้าผิดพี่น้อง คอมเมนต์มาเล่นมาหัวนำผมก็ได้ ผมสิบอกดอกนะครับ ผมกับคนอีสานคือกัน เอานะครับ คลิปนี้มีประโยชน์และสาระกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเด้อพี่น้อง อ้าว คลิปนี้ขอสวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงทุกท่านนะครับ